เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน การเข้าถึงไตรสรณคมน์ ถ่ายทอดจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโล หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ ไตรสรณคมน์ คือที่พึ่งทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การเข้าถึงไตรสรณคมน์ คือการปฏิญาณว่าตน นับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก ซึ่งวิธีการเข้าถึงไตรสรณคมน์ คือให้จิตอยู่ที่พระ แล้วสวดบทไตรสรณคมน์ที่ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หลวงตาเคยสอนลูกศิษย์ว่า ถ้าไม่อยากเกิดอีก ให้เข้าถึงไตรสรณคมน์ เข้าถึงความดี ด้วยการสวดมนต์ ฝึกจิตให้อยู่ที่พระ เห็นพระ เห็นนักบวช ก็รู้สึกดี รู้สึกสบาย เห็นใครทำไม่ดี ก็มีความรู้สึกว่า น่าสงสาร เพราะในอนาคต เขาจะต้องตายไม่ดีแน่ๆ ผู้ที่เข้าถึงไตรสรณคมน์ จิตจะเบา สบาย จิตจะบันทึกบุญตลอด ไม่ว่าเด็ก ผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ ต่างก็สามารถเข้าถึงไตรสรณคมน์ได้ ผู้เข้าถึงไตรสรณคมน์จะเกิดปิติ น้ำตาไหล ในยามที่เห็นคนทำความดี และหากมีคนชักชวน ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี จะปฏิเสธ และไม่ฟังคำชักชวน จะไม่ประพฤติต่อในสิ่งที่ไม่ดี ดึงจิตมาอยู่กับบทสวด จิตจะอยู่แต่การทำความดี เมื่อจิตเข้าถึงไตรสรณคมน์ ก็ปิดอบายภูมิได้ ผู้จะพ้นทุกข์ได้ ต้องเข้าถึงไตรสรณคมน์ก่อน ข้าพเจ้า บ.ธรรมบุตร ขอน้อมถวายบุญ จากการเผยแผ่คำสอน ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้แก่หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ และหลวงตาม้า ตลอดจนขอให้ญาติธรรมทุกท่าน ที่ได้ฟังโอวาทธรรมนี้ มีส่วนในกุศลผลบุญครั้งนี้ ไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 และพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ